ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับมุกตา คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงต่อนะครับทุกคน คือวันนี้นะครับผมตื่นเต้นมากๆ นะครับทุกคน คือวันนี้เราจะเดินทางนะครับ ไปเที่ยวที่กันหันนะครับผม เที่ยวในภูเก็ตนี่แหละนะครับทุกคน เพราะว่าเราก็อยู่ในภูเก็ตก็น่าจะต้องอยู่นานอีกนะครับ วันนี้มันก็เป็นเวลาที่แบบว่า ไม่ต้องไปเรียนนะครับ มันเป็นเวลาพักนะครับ ซึ่งเราก็ว่างพอดีนะครับ วันนี้นะครับทุกคน ในเมื่อเราก็ไปเรียนมาหลายวันก็ไม่มีวันหยุด ไม่ใช่ ก็มีวันหยุดนั่นแหละ เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าเราก็พักผ่อนนะครับทุกคน คือวันนี้นะครับ มันก็หยุดหลายวันนะครับ เราก็จะเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนของเราก็ไปแล้วนะครับ ไม่กี่คนเองที่ไปนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ผมก็ยังรอเพื่อนของผมอีกคนนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปกันเดี๋ยวนะครับผม เราจะไปเที่ยวที่กันหันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับทุกคน ผมก็น่าจะต้องขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อแบบว่าให้กำลังใจกับผมนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ต้องการให้ทุกคนติดตามผมมากนะครับ อย่างน้อยทุกคนก็ให้กำลังใจกับผมแล้วไง ตอนนี้ผมก็ยาวมากนะครับทุกคน ดู นี่นะ ยาวแค่นี้ หรือว่ายาวแค่ไหนก็ไม่เป็นไร สุดท้ายก็หล่ออยู่ดี เอ้ย หยอก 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 <laughs> โอเคนะครับทุกคน เพื่อแบบว่าไม่ให้เสียเวลานะครับ เราก็เดินทางไปเที่ยวที่กันหันกันเลยนะครับทุกคน มาดูกันว่าที่ที่เราจะไปนะครับ คนเยอะหรือเปล่านะครับ แล้วก็มันเป็นที่แบบว่าสวย สวยไหมนะครับ ทุกคนก็ต้องรอดูแต่เดี๋ยวนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าๆ นะครับ เราจะไปนะครับทุกคน โอเค งั้นเราก็เดินทางไปเที่ยวที่กันหันกันเลยนะครับผม ไป Let's go ไป โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ที่กันหันนะครับ บอกเลยนะครับทุกคนว่าที่นี่นะครับ คือแบบว่าสวยมากๆ นะครับผม ผมก็จะให้ทุกคนดูนะครับ ใช่ไหมชินจังอ่ะ นี่ เราอุตส่าห์หลบไปหลบเมื่อกี้ พัง พังไปหมดเลย ทรงผมอ่ะ นู่นไปอยู่นู่น นู่น นู่น นู่นดู ว่าสวยนะ รีบไปนู่นดู หล่อไหมล่ะ ตอนนี้ทรงผมก็แตกไปหมดแล้วครับผม เอ้ย ทรงผม ทรงผมเลย ทรงผม <laughs> โย โบร โบร ไม่เขากล้องเนี่ย ถูกละเกิน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ให้กล้องหลังนะครับผม นะครับทุกคน เป็นไง บรรยากาศโคตรดีเลยครับ นู่น ต้องมาแล้วนะ ตอนนี้เวลาก็ 6 โมงกว่าๆ แล้วอ่ะ โอเคนะครับทุกคน หลังจากที่เราถ่ายเมื่อกี้นะ ถ่ายให้ดูเป็นไง บรรยากาศโคตรสวยนั่นแหละ นี่เราจะเดินไปข้างล่างต่อนะครับผม ไปหาดที่แบบว่าสวยๆ ใช่ไหมอ่ะ นี่ บางจันของเรา
ถึงแล้วผม
บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับผม เวลาก็ 6 โมงกว่าๆ ละ ใจเย็น ใจเย็น อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ โอ้ย
อีกนิดนึงลงทะเล
นี่ บรรยากาศข้างหลังครับผม เป็นไง โคตรสวยเลย สวยสุดๆ เลยนะครับ ผมก็อย่าพูดแบบมากๆ นะครับทุกคน อย่าพูดแบบว่าเยอะๆ นะครับผม เพราะว่ามันเป็นที่แบบว่า ที่สงบ แล้วก็มาอยู่ที่นี่คือ อยู่แบบเงียบๆ มันเป็นที่แบบว่าบรรยากาศโคตรดีนะครับทุกคน ใครที่เครียดก็มาได้นะครับผม ที่นี่จริงๆ มันสวยนะครับ ดู ดู โคตรสวยเลย เยี่ยม โอเคนะครับผู้คน ในเมื่อพวกคุณก็ดูบรรยากาศนะครับ ก็สวยแหละ อ๋อเหรอ ไม่รู้อ่ะ แต่ไหนๆ พวกคุณก็ดูบรรยากาศแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็จะต้องขอพูดแบบว่าเยอะๆ หน่อยนะครับผม คือพวกคุณก็น่าจะดูแบบว่าจนชินละ อยากฟังคนพูดบ้างใช่ปะ ผมรู้แหละ <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะครับทุกคนคือแบบว่าเบื่อมากๆนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปมานานนะครับมันก็จะเกร็งๆจริงๆนะครับผม แต่บรรยากาศที่นี่คือโคตรดีนะครับผม ดีมากๆนะครับจากที่เรามาเมื่อกี้นะครับก็เจออุปสรรคเยอะนะครับ เจอฝนเจออะไรต่างๆนะครับคือแบบว่าโคตรเยอะ ตอนหยุดพัดนะครับทำให้แบบว่าเสียเวลานะครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับทุกคน แสงอาทิตย์ก็ไม่มีแล้วเรามาไม่ทันเป็นไงมืดแล้วสิมืดแล้วสิจนทำให้เราอะไม่ต้องเอาแฟลชเปิดนะครับคือแบบว่าเราลืมเอาอุปกรณ์มาอีกแล้วนะครับผมเราก็ต้องใช้ แฟลชต่อนะครับผมถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ สวยละสวยสุดๆเลยเดี๋ยวไปหาที่พัก ที่นั่งก่อนแป๊บนึงเราจะพูดแบบว่าไปเรื่อยๆนะครับผม คือตอนแรกนะครับผมก็มาเวลา 5 โมงกว่าๆนะครับทุกคน แต่ นั่นแหละ เราไม่คาดคิดนะครับว่ามันจะเจอกับ เหตุการณ์เกี่ยวกับฝนอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับมันทำให้ลำบากนะครับมาที่นี่ถึงที่นี่นะครับก็ เวลาก็ เกือบ 6 โมงกว่าๆแล้วนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ถ่ายแล้วนะครับให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคในเมื่อเราก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมกะว่าจะ ไปไหนต่อไม่รู้ว่าต้องรอดูเพื่อนของผมก่อนนะครับว่าเพื่อนของผมนะครับจะพาไปไหน จะพาไปกินข้าวหรือว่ายังไงก็ รอดูนะครับผมคลิปของผมนะครับอาจจะไม่มีสาระนิดนึงนะครับผมก็ถ่ายเก็บบรรยากาศเฉยๆนะครับผมแค่นั้นแหละโอเครอดูแต่เดียวนะครับว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับเดี๋ยวบอก อีกทีนะครับทุกคน โอเคไม่น่าพูดเลยนะครับทุกคนสุดท้ายนะครับแล้วก็ติดฝนนะครับตอนนี้นะครับผมก็
อ๋อจ้ะ
จะไปที่ไหนต่อครับ กลับบ้าน
ครับไปกินข้าวครับ
ไม่ใช่ครับ ใช่ไปกินข้าวนะครับไปที่ร้านข้าวต่อนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับยังไม่ได้กินข้าวอีกนะครับผมโอเคตอนนี้ก็คนก็หนักอยู่นะครับ
ประสบภัยนะครับ
ครับใช่ประสบภัยนะครับผมประสบภัยหน้าก็ไม่เห็นแล้วลอย <laughs> โอเคนะครับทุกคนงั้นเราก็ไปเจอกันที่ร้าน อาหารกันเลยนะครับผม Let's go ไปครับทุกคนตอนนี้เราก็
ไอ้นี่ในลูกเดี๋ยวชอบแม่กินวิดีโอ
อยู่ที่ ร้านอาหารแล้วนะครับผม นี่ถ้าทุกคนดูเบื้องหลังนะครับก็คือแบบว่าโอ้โหจริงๆนะครับผมดูเบื้องหลังของผมนะครับตากล้อง นี่ เบื้องหลังนะครับ
ตามมากัน
เปิดไลฟ์นะครับให้กับผมนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับคือตอนนี้นะครับพวกเราก็ สั่งข้าวเสร็จแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็รออยู่นะครับรอสักประมาณ15 นาทีมั้ง ใช่ไหม <laughs> รอให้มันมา เดี๋ยวก็จะได้กินนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าไอ้ที่คนสั่งเมื่อกี้นะครับมันเป็นอะไรนะครับทุกคนรอดูนะครับผมคือเมื่อกี้นะครับผมไม่ได้ถ่ายนะครับ
กำลังรอจ้า
ให้ทุกคนดูแต่ว่าผมอยากจะถ่ายคนเดียวนะครับผม รอดูนะรอดูนะตอนที่เรากินข้าวนะครับแน่นอนนะครับว่าทุกคนยังไม่ได้กินข้าวอีก ใช่ไหม โอเคงั้นเราก็ รอให้ข้าวมาก่อนนะครับแล้วเราก็มาเจอกันแต่เดี๋ยวนะครับผม โอเคนะครับทุกคนในที่สุดนะครับข้าวที่เรารอเมื่อกี้นะครับก็ มาถึงแล้วนี่กับน้ำซุปครับผมนี่ อร่อยแน่เลยนี่ของเพื่อนเรา เยอะเลยเนี่ยข้าวเปล่าข้าวเปล่าข้าวเปล่า ไม่ได้กินข้าวเมื่อตะกี้เลย เรามากินนะ ข้าว ข้าว อยากกินไหมล่ะทุกคน อยากกินก็เอาข้าวมาด้วยแล้วก็ดูคลิปของผมไปเรื่อยครับผม เนาะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะครับนี่ไงนี่เป็นไง โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะต้องปิดคลิปแล้วนะครับผมปิดเท่านี้นะครับทุกคน เรียกว่าเราก็กินเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็จะ เตรียมตัวนะครับไปกลับบ้านนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะไปนะครับทุกคนฝาก กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยนะครับ คือตอนนี้นะครับคือว่าเหนื่อยมากๆนะครับทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับ โอเคงั้นไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับไปละบ๊ายบาย